ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเช้าวันพุธที่ เก้า นะครับผมเดือนธันวาปี หกสาม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาพี่พาน้องมาเบิ่ง งัวนะครับเนาะก็จะเริ่มจากโซนของงัวใหญ่ตาทางไต่โฮมซ้ำสาเนี่ยแหละครับพี่น้องเนาะว่างัวประจำสัปดาห์นี้นะครับราคาสิเป็นยังไงนะครับเด้อในโซนของงัวงามครับผมก็มาพร้อมกับอากาศที่อ่าเย็นลงนะครับพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องนี่ไปเบิ่งโตแรกกันเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่างัวมาหลายเด้อครับพี่น้องเด้องัวหลายแล้วก็เอ่อคนขอมาหลายอยู่ครับพี่น้องเนาะอ่า นี่แหละครับเดี๋ยวจะเริ่มจากไอ้คู่ แม่ลูกคู่นี้ก็แล้วกันครับพี่น้องเนาะ จังแม่ลูกคู่นี้เป็นอ่าลูกผู้เด้อครับพี่น้องเด้อนี่เราที่เริ่มจากคู่นี้แล้วกันว่า จังแม่ลูกคู่นี่กำลังกินนมอยู่ดีๆนี่เพิ่นห้องไว้เท่าไหร่นะครับเอ่อของพี่นี่แม่ลูกคู่ไอ้คู่นี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ห้องไว้สิบเอ็ดครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับพี่น้องเด้อไอ้ลูกตัวนี้เป็นลูกตัวที่ไหนของเพิ่นล่ะครับ
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองลูกของไอ้พ่อไหนครับนี่
ตัวนี้ซีไว้ครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หกนะครับพี่น้องอันนี้มีใบมีหลอดไหบ่ครับลูก
นี่ครับ
มีอยู่เนาะครับเนาะอ่าตัวแม่นี่สูงอยู่เท่าไหร่ครับในส่วนสูง
ร้อยห้าสิบบวก
ร้อยห้าสิบบวกนะครับพี่น้องเด้อเป็นแม่ใหญ่แหละครับผมนี่แหละเดี๋ยวจะพาให้เบื้องส่วนไทยนะครับเนาะ อ่าเนี่ยจิ้มดำนี่แหละครับพี่น้องนี่แหละในส่วนของลูกเพิ่นนะครับพี่น้องเด้อ บ่รู้ว่าเห็นมั้เนาะพี่น้องเนาะนี่อาจจะมืดอยู่นิดหนึ่งนะครับเนาะอ่านี่แหละเดี๋ยวเบื้องตัวครั้งนี่ก็ได้พี่น้อง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับของอ้ายนี่มาจากบ้านไหนครับ
อยู่ห้วยแอ่งเนี่ยครับ
หอยแองเขาเนี่ยนะครับเนาะอ่าฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับอ้ายครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์ แปด สาม
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ ห้า แปด
เก้าหกแปดสี่
เก้า หก แปด สี่นะครับเนาะอ่าอ่าคู่แรกผ่านไปนะครับพี่น้องเด้อเราจะพาเบิ้งลูกทั้งนี่นะครับเนาะ นี่นะครับเป็นอ่าลูกตัวผู้นะครับเด้อ อ่าไม่รู้ว่าเห็นว่าพี่น้องมันย้อนแสงนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ้งไอ้แม่สาวตัวนี้ครับ อ่าแดงๆเข้มๆนะครับเด้อ นี่ นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ้งว่าตัวนี้เพิ่นห้องไว้เท่าไหร่นะครับเด้ออ่าตัวนี้ของเขาห้องไว้เท่าไหร่ครับ อ่าเก้าหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องเด้อนี่ตัวนี้เฮ็ดเขาเรียบร้อยเลยนะครับเฮ็ดเขาไม่ไม่ไม่อยู่ครับนี่พี่น้องอ่าถ้าผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้เป็นอ่าสีแดงเข้มตัวเมียนะครับเนาะ อันนี้เป็นลูกของไอ้ตัวไหนครับ ลูก เค เอฟ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับพี่น้องเด้ออ่านี่แหละวัวอายุกี่เดือนแล้วครับนี่
เก้าเดือนครับ
เก้าเดือนนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละตกเดือนละหมื่นนะครับพี่น้องเนาะนี่แหละส่วนหนาเขาเพิ่นก็ได้อ่า เครื่องดำดีนะครับพี่น้องเด้ออ่า นี่นะครับส่วนสูงกับสี่ร้อยสามสิบบวกนะครับเนาะอ่าตัวนี้แหละครับห้องเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ห้าสิบเจ็ดครับ
ตัวนี้ห้าหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละอ่าลักษณะของตัวนี้กับตัวใหญ่ก็ตัวนั้นนิดนึงครับพี่น้องเนาะสูงกว่านะครับเนาะอันนี้เป็นลูกของพ่อไหนครับ
อ่าเจ้าของเพิ่นว่าสติงเลย์ครับ
เจ้าของเพิ่นว่าสติงเลสนะเป็นงัวสาวนี่ปีก็กลัวนี่แหละครับพี่น้องเนาะ
แม่นครับ ประมาณสิบสี่เดือนนี่ประมาณ
อ่าถ้า อ่าครับผมตัวนี้ ห้าสิบเจ็ดนะครับเนาะวันนี้งัวของเขามาจากบ้านไหนครับเนี่ย
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ฝากเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดสามสอง
เจ็ดสามสอง
ห้าสามเจ็ดหกครับ
ห้าสามเจ็ดหกนะครับเนาะอ่าถ้าผู้ใดสนใจก็โทรตามเบอร์ที่ให้ไปแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้ตัววัวตัวนี้ครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้ออันนี้เป็นงัวสาวเด้อครับเด้ออ่าถ้าใครสนใจแบบอ่าบดบดเครื่องดำๆนี่ครับพี่น้องเนาะตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ห้องไว้สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าเด้อครับเด้อราคาสำหรับเกษตรกรนะครับพี่น้องครับสามหมื่นเก้าส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อย
ร้อยสามสิบกว่า ติดแตะร้อยสี่สิบแล้วครับพี่น้อง
สี่สิบ
อ่าแมน อ่านี่นะครับเด้อเครื่องบดดำนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ้งส่วนไผ่ทางนี้นะครับเนาะ นี่อันนี้บดเต็มดีแล้วครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดมักได้สายแบบนี้นะครับเนาะอ่านี่แหละจิ้มดำๆนี่ครับผมนี่แหละอ่าเดี๋ยวจะพาเบิ้งดึงนะครับพี่น้องเนาะ อ่า เป็นงัวสาวอยู่เด้อครับพี่น้องตัวนี้เด้อนี่แหละเบิ้งลึงเบิ้งน้ำนะครับเนาะอ่าของเฮาเอามาจากโตครับมื้อนี้
เอามาสองตัวสามตัวนะครับ
โอ้ ครับผมฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองหกแปดแปด
สองหกแปดแปด
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหกว่าจากบ้านไหนครับ
มามาทางวาปี
อ่าทางวาปีนะครับเนาะตัวตัวผู้นี่แม่นบ่ครับ
ตัวผู้พระเจ้าซื้อมา พวกหัวเรา
โอ้ นะครับเนาะเดี๋ยวจะพาพี่พ่อน้องยางเขาไปเบิ้งไอ้ส้น ทางในทางนี้นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ อันนี้ตัวผู้ของห้องบ่ครับนี่ โอ้ของไงนะครับเนาะมาน้ำกันนะครับเด้อ ตัวผู้นี่ไอ้สองตัวนี่ห้องห้องไว้ตัวละเท่าไหร่ครับนี่
ตรงนี้เปิดได้หกสิบสามครับ
คู่นี่มันว่าครับอ่าคู่นี่หกสิบสามนะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้คู่เอ่อตัวผู้นะครับเนาะสำหรับหางัวเขาขุนอยู่นี่ครับพี่น้องเนาะอ่าวันนี้ไอ้ปกติของไอ้มีงัวผู้หรืองัวแม่ครับอยู่บ้าน
มีทั้งผู้ทั้งแม่เหรอ
ทั้งผู้ทั้งแม่นะครับเนาะอยากจะได้
มีมีสุดร้อย
อ่านี่นะครับเด้อฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับไอ้ครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกหนึ่งศูนย์
หกหนึ่งศูนย์
แปดแปดสี่เก้า
แปดแปดสี่เก้านะครับพี่น้องครับ
ที่บ้านก็มีงอดผูคือคูหนึ่งลูกซื้อไว้
อืมนี่นะครับเด้อถ้าใครอยากจะได้ก็ลองโทรตามเบอร์ที่ให้ไปนะครับเนาะ
บ้านก็มีครับ
อ่า เดี๋ยวจะพายางเขาไปเบื้องข้างในครับผม อ่า นี่เด้อเดี๋ยวสิพาเบื้องไอ้ทางแม่ทางนี่ครับพี่น้อง นี่จังแม่ใหญ่ๆนี่ อัน เด้อครับเด้อที่ลองถามแม่นี่เบื้องครับผม อ่านี่นะครับ นี่ตัวใหญ่ๆแม่ใหญ่ๆแบบนี้แหละของพ่อถามนะครับ อันนี้ของพ่อป่ะครับนี่ ตัวนี้ครับอันนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับแม่ใหญ่ๆแบบนี้ ไอ้ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ห้องไว้หกสิบสองห้าร้อยครับ
หกสิบสองห้าร้อยด้วยครับอันนี้ง่อยท้องไปครับนี่ ท่องไปครับ
ท้องแล้วครับผม
ท่องผสมไอ้
ทับได้ผสมซีไว้ครับ
ผสมซีว่าได้ไอ้พันรอบไปครับ
ท้อง ท้องได้สองเดือนกว่าสิเข้าสามเดือนนี่แหละครับประมาณนี้แหละ
โอ้พันรอบมาสองสามเดือนแล้วครับพี่น้องประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับ รอบสองแล้ว
อ่าไอ้งัวมาจากบ้านไหนครับ
จากอำเภอน้ำมนต์ครับ
อำเภอนามนกาฬสินธุ์นะครับเด้อผู้ใดอยู่โซนทางคุณบ้านนามนบ่ครับหรือบ้านใด
ครับผม แม่นครับบ้านน้ำมนต์เลยครับ
บ้านนามนเลยนะครับเด้อ
ครับ
อ่าอ่าเอามาจากโตครับมื้อนี้
เอามาหกตัวครับ ขายไปแล้วสี่ครับ
ขายแล้วซี่อีกสองโตอยู่
เนี่ยครับนี่เดียวแม่นี่กับแม่นี่แหละ
โอ้ แม่แม่นี่เท่าไหร่ครับบัดนี้
แม่นี่สี่หมื่นห้าครับ
แม่นี่สี่หมื่นห้านะครับเออถือว่าโตใหญ่เด้อครับเด้อสี่หมื่นห้าครับ
นี่ก็ท้องใกล้จะออกขึ้นแล้วครับนี่
อันนี้ทองใกล้ข้อ
ตัวนี้ท้องใกล้จะออกแล้ว
อันนี้ทองพ่อไดครับนี่
ท้อง บักไอเอสเคครับไอเคเคเอส
S เค เอฟ สามหนึ่งหรือหกแปดครับ
ครับสามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อหาผู้ใด
ลูกที่สองแล้วครับ
อ่า
ลูกมันแยกออกไปเมื่อกี้นี่ลูกใหญ่แล้ว
โอ้ อันนี้เพิ่งแยกลูกออกไปนะครับเด้อลูกตัวใหญ่เลยนะครับเด้อตัวนี้ก็ผสม
ลูกใหญ่แล้วแม่ก็ท้องใกล้ออกแล้ว
ท้องใกล้คลอดเลยนะครับพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่งนะครับเนาะถ้าใครสนใจตอนนี้มาจากนามนนี่เพิ่นเหลืออยู่สองตัวนะครับเด้ออ่าถ้าใครอยากจะได้อยู่ทางพุ่นกับไปงัวอยู่คอกเพิ่นก็สิมีอีกอยู่เนาะก็สิมีมาเรื่อยๆอยู่เนาะครับเนาะ
มีครับมีครับ มีงัวหลายครับ มีงัวหลาย
อ่า ปกติพี่ไปตลาดใดเนี่ยครับ
ไปตลาดผู้ดินก็ไปสมเด็จก็ไปกุดวาก็ไปครับ
อ่า อ่ากับใครอยากจะได้ก็สามารถเข้าไปพุ่นนะครับได้ได้งัวตัวใหญ่ด้วยครับนี่
ครับ ครับโทรติดต่อได้ครับ
ฝากเบอร์ ฝากเบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์หกสอง
ครับผม
สองห้าศูนย์ หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด
อ่านี่คุณพี่หยัง
โทรติดต่อได้ครับ
นี่คุณพี่หยังครับ
ที่ไหนครับ
พี่นายนะครับเนาะอ่านี่แหละครับพี่น้องอ่างัวเพิ่นก็ถือว่าอ่าโตใหญ่เลยแหละครับพี่น้องเนาะสำหรับสี่หมื่นห้าหมื่นนะครับเนาะโตใหญ่เลยแหละนี่แหละ
ครับ ตัวนี้หกสิบสองต่อได้ครับ
ถ้าใคร อ่าอันนี้หกสิบสองต่อรองได้เด้อครับเด้อพี่มีรถรับส่งให้อยู่เนาะ
ครับมีรถรับส่งครับ
อ่านี่นะครับพี่น้องครับถ้าใครสนใจนะครับอยากจะได้นะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวที่พาเบื้องโตนี่ก็แล้วกันครับพี่น้องครับ อ่า นี่นะครับเด้อ
ตัวนี้ก็จากสายน้ำม้วนเนือนครับนี่ก็ได้
เอาสายน้ำมุดอันนี้ห้องเท่าไหรครับนี่ เท่าไหรก่อน
หกสิบเจ็ดแม่ลูก
หกสิบเจ็ดแม่ใส่ลูกมันตัวไหนครับ โอ้ตัวแดงหรือตัวดำครับ ตัวแดงหกสิบเจ็ดเป็นแม่ลูกนะครับเด้อ
เดี๋ยวทายคุยด้วยคนนะ
อ่าครับผมแล้วก็ใน
เดี๋ยวไปไล่ลูกมา
ลูกลูกของไอ้ของเพื่อนนี่เป็นตัวตัวแดงนี่นะครับพี่น้องเนาะอ่าโอ้ตัวแดงสีแดงเข้มเลยแหละครับ
ไปไปไปหาแม่นะ
อ่าลูกจักเดือนละครับเพราะสี่เดือนไป ประมาณสี่ห้าเดือนประมาณนี้นะครับเด้อนี่แหละลูกลูก
สามเดือนกว่าสี่เดือนนี่ละประมาณนี้ละ
อ่าลูก นี่นะครับเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้คู่แม่ลูกคู่เพิ่นห้องไว้หกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องเด้ออ่าว่าเป็นตัวน้อยที่ครับตัวนี้ก็ได้ส่วนสูงก็สี่ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบได้นะครับพี่น้องครับอ่าถ้าใครสนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อหกสิบเจ็ดนะครับคู่นี้เด้อ นี่แหละลูกเพิ่นครับผมอ่า อันนี้เบอร์โทรอย่างของพี่ครับ เบอร์โทรเบอร์เดียวกัน
เบอร์เดียวกันละครับศูนย์หกสองละครับ
โอ้เบอร์เดียวกันก็ไปตัวใหญ่หน่อยนะครับพี่น้องเด้อเจ้าแม่ใหญ่สองแม่น่ะนะครับ
แมนครับ
อ่านี่ถ้าใครอยากจะได้เพิ่นมีแต่แม่ใหญ่ๆแหละครับพี่น้อง อ่า เดี๋ยวสิพาเบิ่งควายทางนี้ครับพี่น้องอยู่อยู่โซนโซนกกน้ำสานี่ มาปนหมูครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิมาอยู่อ่าเป็นมีควายมาสองตัวนะครับเนาะ
กล้วยเถือกทั้งสองเลยครับ
เป็นควายตัวผู้สองตัวนะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
น่าจะร้อยสิบกว่าครับผม
น่าน่าเกินร้อยสิบอยู่ดอกครับร้อยร้อยยี่สิบห้าร้อยสามสิบได้อยู่ครับพี่น้องซึ่งงัวเนี่ยเพิ่นจะวัดจากขาหน้าไปถึงไหล่เด้อครับพี่น้องเด้อซึ่งเอ้ยควายนี่จากจากขาหน้าไปถึงไหล่เด้อครับเด้อร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบแล้วครับ ตัวผู้ทั้งสองตัวห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
ผมมาห้องไว้เจ็ดหมื่นสองครับผมต่อได้เอเลียครับ
คู่นี้เห็นไหมครับ
ครับผม
คู่นี้บนห้องไว้เจ็ดสิบสองต่อได้เอเล่คือเก่าครับพี่น้องเนาะนี่ตาแต้มแก้มจำนะครับเป็นอ่าทั้งสองตัวเลยเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องยางเบิ้งวน
ซื้อมาบนหมู่ดีทั้งผู้ใดครับนี่
อ่านี่นะครับต่อได้หลายเดี๋ยวจะพาเบิ้งส่วนไทยนะครับเด้อ อ่าอันนี้ควายห้ามมาจากบ้านไหนครับ
ตัวละสี่สิบห้าละ
โอ้ มามาตะกันทลานี่เด้อครับเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้นะครับเป็นควายตัวผู้สองตัวนะครับเนาะส่วนอ่ากสิประมาณสำคัญนี่แหละครับพี่น้องเนาะ อ่า ถอยออกมากันครับพี่น้อง อ่า
โอ้สี่เท่าไหร่
ครับผมครับอ่านี่นะครับพี่น้องเด้อเพิ่นมีมาสองตัวตาแต้มแก้มจ้ำนี่แหละครับผมอ่า ควายมาจากกันทราฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับผมศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
แปดเจ็ดสามสามครับผม
แปดเจ็ดสามสามนะครับเนาะ
หอยผ้าครับหอยผ้า
อ่าห้อยผ้าจากกันทระเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่า
เจ้าของขาวของนี่ไหมเรา
อ่านี่นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้ครู อันนี้เป็นแม่ลูกป่ะครับเนี่ยไอ้
เขารถ เขาจักดี
แม่นครับ
นี่นะครับเด้อพี่น้องแม่เท่านี่ครับพี่น้องถ้าถ้าใครสนใจเป็นแม่ลูกลูกผู้ลูกผู้นะครับอยู่ทางพุ่นอันนี้ก็ของไอ้เนาะครับเนาะอันนี้ก็แม่ลูกคือกันเนาะ อันนี้แม่ลูกอันนี้ โอ้นี่อันนี้แม่เดียวตินี่ โอ้นี่แม่เดียวเด้อครับพี่น้องเด้อนึกว่าลูกมันทางพุ่นเดี๋ยวสิพาพี่พี่น้องเบิ่งเอ่อคู่แม่ลูกคู่นี่ก็ได้ครับพี่น้องเนาะเริ่มจากคู่นี้นะครับเด้อคู่แม่ไอ้เท่าลูกผู้นี่แดงๆนี่เท่าไหร่ครับนี่
ทางเสนอมูลค่า
โอ้ของไอ้ ของลุงหนวดของลุงหนวดนะครับเนาะ
แมนแมน
ลุงหนวดครับไอ้เบอร์
ตัวนั้นตัวนั้นเจ็ดหมื่นสอง
คู่แม่คู่แม่ลูกผู้นี่เจ็ดหมื่นสองนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้แหละครับแม่นี่แหละ
แม่ได้เจ็ดหมื่นห้า
แม่นี่เจ็ดหมื่นห้าเด้อครับเด้อตัวเงา
มีใบทับแล้ว
อันนี้มี
สองรอบแล้วพัน
ผสม
แม่แม่นี่ไหมล่ะ
ผสมพอได้ครับ โอ้เพิ่นต่อราคากันอยู่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นมีใบทับใบผสมอยู่เด้อครับเด้ออ่า นี่นะครับพี่น้องครับถ้าใครสนใจอยากอ่าจะได้ก็ ของลุงหนวดนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไอ้ ไปถามเบอร์โทรเพิ่นไว้นะครับพี่น้องครับ อ่าแล้วกันในส่วนพวกน้อยๆนี่เพิ่นต่อรองราคากันอยู่ลุงหนวดตัวนี้เท่าไหร่ก่อนครับนี่
ตัวนั้นเจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดเจ็ดหมื่นห้าฝากเบอร์โทรนะครับ
ทับแล้ว
เบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดสองสาม
เจ็ดสองสาม
สองห้าแปดสาม
สองห้าแปดสามนะครับเด้อของลุงหนวดนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวให้เพิ่นต่อรองราคากันทางนี้ครับพี่น้องครับ
ครับครับลุงหนวด
อ่า นี่นะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวนะครับไป ของแม่นเลยครับ อ๋อเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆไปครับผม โตะ เดี๋ยวจะพาเบิ้งอันนี้ก็ได้ครับพี่น้องเนาะงัวหลายบ่รู้ว่าสิเบิ้งทางไหนก่อนครับผม อันนี้เป็นแม่ลูกป่ะครับเนี่ย
บ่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 ต้องเพิ่มเมืองสามสิบ
แม่ลูกเนาะครับเนาะ ลักษณะของไอ้ ลูกของตัวนี้แดงเข้มเลยนะครับเด้อนี่แหละอ่าตัวแม่ก็สิส้นสูงร้อยห้าสิบบวกแล้วครับพี่น้องเนาะลูกแดงๆลูกตัวเมียเด้อครับ
ไอ้แม่มันขายแล้วครับเหลือเหลือแต่ลูกมัน
โอ้แม่นี่ไปแล้วนะครับเนาะจังแม่นี่ไอ้ปล่อยไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับ ปล่อยไป แปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้านะครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ้งลูกตัวแดงเข้มตัวนี้ครับอันนี้ลูกไอ้ของพ่อได้ครับนี่
สติงเล่ครับ
ลูกสติงเลเด้อครับพี่น้องเด้อตัวแดงเข้มงามเลยแหละครับตัวนี้เนาะอ่าจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้หกเดือน
หกเดือนนะครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งส้นหนาไก่ทางนี้ครับผมนี่งัวหกเดือนกว่าทายาทสติงเลเด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้สวยหนังหนาซาใหญ่เลยแหละครับพี่น้องนี่เบิ้งสังเกตน้ำนี่มาหลายเลยแหละครับพี่น้อง
เดือนกว่านี่
อ่านี่นะครับเนาะบัดนี้ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
ห้องไว้แปดสิบห้าครับ
ห้องไว้แปดสิบห้าเด้อครับเด้อส้นสูงอยู่เท่าไหร่ได้ครับตัวนี้
ร้อยยี่สิบกว่านี่วะ
ร้อยยี่สิบได้นะครับเนาะร้อยยี่สิบบวกเด้อครับเด้อตัวนี้ถ้าใครอยากได้เนาะอ่าของอ้ายมีมาจากตัวครับบัดนี้เอามาจากตัว
มีมีแค่นี้ครับ
มีแค่นี้เนาะฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามสามสอง
สามสามสอง
เจ็ดหนึ่งห้าสี่ครับ
เจ็ดหนึ่งห้าสี่นะครับเนาะงวดจากบ้านไหนครับ
สารคามครับ
สารคามนะครับพี่น้องครับอ่านี่นะครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้ คูไอ้ โคมแม่ใหญ่ๆโคมนี่นะครับเนาะว่าแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้เพิ่นจะห้องไว้เท่าไหร่เด้อครับเด้ออ่านี่โดยลักษณะของลูกมันนะครับเนาะแดงเข้มๆนะครับเนาะเป็นงัวอ่าลูกกระทบนะครับเด้อถ้าใครอยากจะได้นะครับเนาะอ่าสายลูกกระทบของแม่มันตูบักใหญ่เด้อครับพี่น้องอ่า นี่นะครับเนาะของลูกเพิ่นเดี๋ยวจะพาเบิ้งไอ้
ครับลูกหาสองศูนย์ครับ
สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับไอ้จังคูนี่ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
สิบห้าเคิงครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันนะครับเด้อ
ครับลูก
ลูกของห้าสองศูนย์นะครับตัวนั้นเนาะนี่นะครับป่าพะยายได้แม่
แมน ใส่ไปแล้วครับ ที่ไว้
แม่มัน แม่ใส่ซีไว้นะครับเนาะ
ครับได้อาทิตย์หนึ่งพอดีครับ
ได้หนึ่งสัปดาห์นะครับเนาะมีใบมีหลอดครบอยู่ไหมครับ
ครับผม
อ่ามีใบมีหลอดครบด้วยครับพี่น้องเด้อนี่แหละถ้าผู้ใดมักในแม่ของไอ้แม่โครงสั่งรูปร่างใหญ่ๆแบบนี้นะครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวจะพาเบื้องส่วนท้ายครับผม อ่า นี่แหละครับเดี๋ยวจะ
อย่างด่วน
เราจะพาเบื้องลูกนะครับพี่น้องเด้ออันนี้สิบห้าครึ่งนะครับครูนี่เพิ่นห้องไว้นะครับเนาะ นี่แหละส่วนท้ายของลูกเพิ่นนะครับพี่น้องครับ นี่บ่รู้ว่าเห็นชัดบ่เด้อครับพี่น้องเด้ออ่านี่นะครับเนาะ อ่า อ่า ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ เอา อ่า ไอเบอร์โทรศัพท์จะเข้านะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
สามสองสี่หก
สามสองสี่หกนี่นะครับเด้อถ้าใครอยากจะได้ครู
นั่นแหละครับผม
คมอันนั้นก็แม่นนะครับนะ
แมนครับแมน
อ๋อนี่นะครับพี่น้องเราจะพาไปเบิ่งอีก คมหนึ่งนะครับเนาะว่าราคางัวใหญ่อยู่ อ่าโซนของรุ่นสาประจำสัปดาห์นี้เป็นยังไงนะครับอันนี้งัวของไอ้พ่อคุณนะครับพี่น้องครับ บัดนี้จังคู่นี่นะครับไอ้พ่อลูกของพ่อใดนี่
เคฟครับ
เค เอฟ บาทไหนครับ เค
สามหนึ่ง
สามหนึ่งครับ
สามหนึ่ง สามหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละตัวนี้หนังหนาไส้ใหญ่งามครับพี่น้องลูกมันจิ้มดำๆนี่แหละ ลูกคือตัวใหญ่เลยครับจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกมันแปดเดือนหกเดือน
ลูกหกเดือนครับ
หกถึงแปดเดือนประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะอ่า
หกเดือนกว่า
หกเดือนกว่าๆนะครับพี่น้องอ่าถ้าใครสนใจอันนี้ลูกไอ้แม่มันนี่ผสมไว้ไหมครับ
บัวครับงัวเทพเป็นสัตว์
ยังยังแต่ว่าเป็นสัตว์
อ๋อเพิ่งเป็นสัตว์นะครับพี่น้องอ่าถ้าใคร
ง้อเขาอยู่น้ำนี่ตลูกอยู่พ่อกับแม่อยู่เทพไปขายกับเขา
อืม
นี่ถ้าปล่อยให้ลูกไว้
ครับผม
แล้วบ่บ่บ่สนใจนะมันขึ้นแล้วล่ะ
อ๋อ ครับผมนี่
เป็นตู้สิขึ้นแล้ว
โตตัวใหญ่เลยแหละครับพี่น้องนี่
เออ
อ่าถ้าใครอยากจะได้แม่ใหญ่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวพาเบิ้งลูกชัดๆข้างนี่ครับผม
ครับแม่ไงแม่ไง
อ่านี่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 ลูกเฮ็ดเขาเรียบร้อยเลยเด้อครับเด้อ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งหนังหนาไส้ใหญ่ดีเด้อครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้เนาะ คู่นี้อยู่เท่าไหร่ครับพี่พอครับ
ฮะ
คู่นี้อยู่เท่าไหร่ครับนี่
ว่าสิบห้าคู่นี่
สิบห้าถ้วนเนาะครับเนาะหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับเด้อ
ครับสิบห้าตัว คุยกันได้ต่อได้
ราคาต่อรองกันได้มีรถรับส่งให้พร้อมครับอันนี้
ครับ
จังไอของพ่อฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกสองหนึ่ง
หกสองหนึ่ง
แปดหกหนึ่งเก้า
แปดหกหนึ่งเก้านะครับเนาะ
ครับผม
อ่าตัวนี้ร้อยห้าสิบกว่านะครับแม่เพิ่นนี่ก็ได้นี่สูงใหญ่นะครับเนาะ
ครับ ครับนมดีครับซีนม
อ่า อ่า นมสีนมนี่แม่นหัวนมใหญ่เลยเหรอครับพี่น้อง
แม่น ง้อลูกเดียว
อ่า
ครับลูกที่เอฟสามหนึ่ง
แล้วก็ตัวลูกนี่ก็นมนมสีเต้าอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้
แม่เป็นสัตว์แล้ว
ครับน้องพี่เต้าครับ
ก็ได้เนาะ อ่าสวยๆแดงๆนี่แหละครับผม อ่า อ่านี่แหละครับพี่น้องครับ พอเบอร์เบอร์โทรศัพท์เอาตัวตัวน้องเมื่อกี้เนาะ อ่า อันนี้กับเบอร์เบอร์เดียวกันนะครับเด้อกับของไอ้อันนั้นครับพี่น้องเนาะ อ่าวันนี้สิพาพี่พาน้องเบิ่งคู่นี่ครับพี่น้องอ่าคู่ใหญ่ไอ้คู่นี่นี่ลูกตัวตัวแม่นะครับเนาะ
ลูกแม่ลูกแม่
ลูกแม่นะครับอ่าพ่อ
ลูกเมีย
คู่นี้นี่เท่าไหร่ครับนี่
สิบเจ็ดห้า
สิบเจ็ดห้าเด้อครับพี่น้องเด้อคู่นี้นะครับเนาะเป็นลูกของพ่อได้ครับนี่
สี่ไว้ครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับเด้อลูกโตใหญ่เลยล่ะครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ ซี วาย เนื้อหนังยังใหญ่เลยล่ะถ้าผู้ใดมักแบบนี้เนาะเป็นลูกตัวเมียนะครับอ่าสิบเจ็ดห้าเขาเรียบร้อยสวยนะครับเด้อเขาเห็นเรียบร้อยเลยนะครับบัดนี้ตัวแม่นี่ผสมไปไหมครับ
นะนะ
ตัวแม่นี่ยังท้องว่างอยู่นะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับเนาะถึงแล้วเดี๋ยวสิพาเบิ่งท้ายส่วนแม่ครับผม อ่าเดี๋ยวสิพาเอ่อดูส่วนท้ายของแม่เพิ่นครับผม อ่านี่นะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้หลีกทางว่าเพิ่นครับเดี๋ยวมันดีดใส่ อ่า นี่นะครับพี่น้องเด้อจิ้มดำๆนี่นะครับส่วนอ่าหางยาวเบิ่งหางครับพี่น้อง หางยาวใหญ่เลยแหละครับพี่น้องเนาะแม่ตัวนี้หางพวงใหญ่เลยแหละสูงใหญ่ย่างดีร้อยห้าสิบห้าได้เด้อครับพี่น้องคู่นี้เด้อลูกอ่านี่นะครับผม ถ้าใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ อ่าพอฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์หก
สองหกสาม
หกสองหกสามนะครับพี่น้องครับอ่านี่แหละครับผมถ้าใครสนใจคู่นี้นะครับ
โทรมาเลยครับสนใจ
อ่าสนใจนะครับเนาะ
ราคาลดได้ราคาพิเศษได้
อ่าราคาพิเศษมีรถรับส่งให้พร้อมนะครับเด้อ
ครับครับ
อ่า อ่านี่นะครับเดี๋ยวสิพายางเข้าไปเบิ่งอ่าฟังทางนี้ครับผมบัดนี้ อ่านี่นะครับ บรรยากาศอยู่ทางนี้นะครับเด้อตัวใดครับ อ่า เดี๋ยวสิพาอยู่ขอไปเบิ่งโซนทางในนี่ครับพี่น้องนะสำหรับโซนงัวงามคู่นี้บ่
ค่ะ
โอ้นี่เป็น
สามสามในท้องท้องได้ห้าเดือนแล้ว
โอ้ ท้องที่สามในท้องท้องได้ห้าเดือนนะครับ
จ้าเคเอสสามหนึ่ง
อ่า เนี่ยเดี๋ยวสิพาเบิ่งคู่แม่ลูกคู่นี้นะครับเด้ออันนี้เป็นคู่แม่ลูกแล้วก็ส่วนตัวแม่นี่ท้องได้ห้าเดือนนั่นเป็นท้องที่สามนะครับเนาะ
ท้องที่สอง
ท้องโอ้ท้องที่สองเตะ
จ้า
โอ้ท้องที่สองนะครับเนาะ โอ้มีสามสามตัว อ่า
เออ
อันนี้ลูกแรกนะครับเนาะลูกลูกของพ่อได้ครับเนี่ย
อันอันอันนี้พริกแดงอันนั้น เคเอสสามหนึ่ง
อ๋ออันนี้เป็นลูกของพริกแดงนะครับเด้อเอสเคห้าแปดหนึ่ง
เออเอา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 ลูกมาให้เรา
นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจอยู่ครับพี่น้องซื้อ
สิบเอ็ด
ซื้อ
สองได้สาม
ซื้อ ซื้อสองเหมือนได้สามครับตัวนี้เนาะบัดนี้ตัวที่ผสมอยู่ในท้องนี่ที่เพิ่นว่าห้าเดือนนะครับผสม เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องเนาะอ่า เค เอฟ สามหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้สิพาเบิ่งมือผสมนะครับเนาะวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับผมห้าเดือนนะครับเนาะ เค เอฟสามหนึ่ง
รับประกัน
มีใบมีหลอดอันนี้แม่รับประกันอย่างแน่ครับ
รับประกันท้องขาทุกขาถอน
ประกันท้องขาทกขาถอนสี่โค้งส่งสุดบ่มีนะครับเนาะ
จ้า
ตัวอ่าบัดนี้ของพริกแดงนี่
พริกแดง
จักจักเดือนแล้วก็ครับเนี่ย
อันนี้ได้จักเดือนตา หกเดือน
ประมาณหกเดือนนะครับเนาะคู่นี้นี่เป็นคู่ที่แนะนำอ่าน่าสนใจอีกคู่หนึ่งนะครับพี่น้องเนาะซื้อสองเหมือนได้สามรับประกันให้ทุกอย่าง
ค่ะ
อ่าห้องไว้เท่าไหร่ครับคู่นี้สิบ
สิบเอ็ด
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับพี่น้องครับอันนี้มีรถรับส่งให้ป่ะครับ
จ้า ท้อง แมน
อ่ารับประ อ่าพร้อมส่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ้งแม่มันครับแม่นี่เครื่องดำดีนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละส่วนหน้าก็ได้ครับพี่น้องส่วนสูงก็สี่ร้อยห้าสิบนะครับส่วนแม่ตัวนี้ก็ได้อ่าลูกของพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าหนังหนาใหญ่ดีนะครับตัวนี้อ่าถ้าใครอยากจะได้เป็นวัวตัวเมียนะครับนี่จิ้มดำๆเนี่ยครับพี่น้องลูกเพิ่นเนาะ อ่า อ่านี่นะครับพี่น้องนมกับซี่เต้าอยู่นะครับเด้ออ่า ถ้าผู้ใดอยากจะได้คู่นี้นะครับเนาะแม่กับนมซี่เต้าครับผม อ่าจิ้มดำๆนี่แหละครับผมแม่เอามาจากโตครับมื้อนี้
เอามาเอามาคู่นี้
เอามาคู่นี้นะครับพี่น้องครับอ่าถ้าผู้ใด
ซื้อสองได้สาม
อ่าแม่ครับฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
แปดสองศูนย์ศูนย์
แปดสองศูนย์ศูนย์แม่จากบ้านไหนครับ
แม่ลำดวน
ลำดวนนี่น่าจะมาจากไอ้ขอนบ้านเมืองพ้นนะครับเนาะ
ยังพล จ้ะ
แม่ลำดวนจากเมืองพลขอนแก่นนะครับเด้อมีอยู่คอกมีป่ะครับแม่
เออ มี
มีอยู่นะครับเนาะ
จ้า
อ่าถ้าใครสนใจอยากจะได้นะครับพี่น้องครับก็ โทรตามโทรตามเบอร์เมื่อกี้นะครับเด้อ
ค่ะ
อ่า นี่นะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเอย้อนขึ้นไปเบิ้งไอ้
จ้า
ทางนี้ครับพี่น้องครับมันหมานนะครับแม่เด้อ ครับผม อ่า เดี๋ยวจะพาเบิ้งไอ้ กูแดงๆแฟนซีนี่ครับพี่น้องเนาะบ่รู้ว่าของผู้ใดเด้อครับเด้อ อ่า อ่านี่นะครับ อันนี้อันนี้ของผู้ใดครับนี่ ของเขาบ่ บ่รู้นะครับเนาะ อันนี้ อันนี้เจ้าของเพิ่นอยู่ไสบุครับพี่น้องเนาะว่าสิถามราคาเบิ่งกะอ่าบ่เห็นเจ้าของเพิ่นครับผมนี่สายแฟนซีนี่เนาะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไอ้ จะพาไปดูฝั่งนี้ก็แล้วกันนะครับ พี่น้องครับ นี่ เดี๋ยวจะพาเบิ่งไอ้ เบิ่งงัวของหอยแต้มนะครับเนาะว่าเพิ่นมาแบบไหนครับมื้อนี้
มาไหนโทรหาผมสิครับ
โอ้ แม่นครับสวัสดีครับ
นี่เหลืออยู่สองตัวเลย
อ่า อ่ามื้อนี้ของไอ้จังหอยแต้มนี่เพิ่นมีมาสองตัวนะครับมื้อนี้เป็นงัวสาวทั้งสองนะครับเนาะ
ครับ
อ่าตัวนี้ผสมไหมครับนี่บ่ทัน
ยังยังครับผม
บ่ทันผสมที่เนาะ
ได้ หกเดือนครับ
อืม
เป็นแค่หาสองศูนย์
เอส เค ห้าสองศูนย์มีใบมีหลอดอยู่นะครับเนาะ
มีมีมีใบมีหลอด
ตัวนี้นะครับของไอ้ใบตัวนี้เห็นไหมครับนี่ อ่าตัวนี้นะครับเด้อผมอายุเท่าไหร่นะครับเนาะ เกิดวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมปีหกสองนะครับของตัวนี้นะครับเนาะอ่านี่นะครับถ้าใครอยากจะได้อ่างัวสาวตัวนี้นะครับตัวนี้ห้องเท่าไหร่ครับนี่
ห้องไม่แปดหมื่นห้าครับไอ้
แปดหมื่นห้านะครับเด้อนี่แหละของเอ่อหอยแต้มครับผมอ่าหัวโล้นๆเขาเรียบร้อยเลยเด้อครับตัวนี้เด้อส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้วัดไป
ร้อยสี่สิบครับผม
ร้อยสี่สิบนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ้งอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะอันนี้ห้องไว้แปดสิบห้าครับ เดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้ ตัวนี้นะครับเด้อว่าเพิ่นห้องไว้เท่าไหร่นะครับเนาะเป็น วัวสาวอีกหนึ่งตัวนะครับ พี่น้องครับ
ได้ขายอยู่ครับผม
อ่า อืม เห็นแล้วครับ
อ๋อครับครับขายไปแล้ว
อ่าจิ้มดำๆนะครับเด้อตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
เป็นว่าสาวครับผม
อ่า
ได้ได้
อ่า นี่นะครับเนาะเดี๋ยวสิพายางวนเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องครับ วนดูเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะอ่าตัวนี้ห้องเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ห้องไว้อันห้าสิบเก้าครับผม
ห้าสิบเก้าเด้อครับเด้ออ่าเบอร์โทรศัพท์ครับผม
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่
ห้าหกเก้าสี่
ห้าหกเก้าสี่นี่ห้อยแต้มจากเก้าไม้บอระเบือนะครับเนาะ
ครับผมครับ
ตัวนี้ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่วัดไป
ตัวนี้ร้อยสี่สี่ครับผม
ร้อยเท่าไหร่ก่อน
ร้อยสี่สี่ครับ
ร้อยสี่สิบสี่นะครับพี่น้องครับอ่านี่
พร้อมผสมครับผมตัวนี้
อ่าพร้อมผสมนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพายางไป
อันนี้อันนี้ของง่ายครับ
อ๋อ โอ้เดี๋ยวสิพาเบิ้งคู่นี่แม่ลูกแม่แม่ลูกเนาะครับเนาะ
แม่น
แม่ลูกย่างสัตว์ใหญ่ได้อแหละครับพี่น้องลูกตัวนี้เนาะเดี๋ยวสิพาเบิ้งอ่าไปเบิ้งทางพุ่นครับพี่น้อง มันจังสิบ่ย้อนแสงนะครับพี่น้อง อ่า นี่นะครับเด้ออันนี้ลูกของไอ้พ่อได้ครับนี่
ลูกว่ามีใบหรอกครับ
อ่าบ่มีใบลูกของพ่อได้ครับอันนี้
แม่นจักลูกพ่อใดพวก
แต่ว่าโตใหญ่หนังหนาซายใหญ่ยังคักเด้อครับเด้องามๆเด้อครับตัวนี้ก็ได้อ่าบ่รู้ว่าเห็นบ่ครับพี่น้องอ่า อันนี้ตัวแม่ผสมไหมครับนี่
เมียมันเกิดรอบนึงแล้วพระได้ผสม
โอ้แม่ขึ้นแล้วแต่ว่าบ่ทันผสมนะครับเด้อ
เจ้าที่รอบต่อไปก็ผสม
อ่ารอบต่อไปผสมได้ครับถ้าไผมัก
ว่าหาหกมือหรอกครับ
ถ้าผู้ใดมักคู่แม่ลูกคู่นี้เดี๋ยวสิพาเดี๋ยวจะให้เบิ่ง ครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งลูกทั้งนี้นะครับนะอ่าลูกนี่โตงามดีเลยแหละครับผม ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้หัวโล้นๆนี่แหละครับหนังหนาไส้ใหญ่แดงดีครับผม อ่า นี่นะครับนอนในส่วนของลูกเพิ่น โทษนะครับอ่าเราสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งว่าคู่นี้คู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับเด้อนี่แหละอ่าอยากจะได้คู่แม่ลูกลูกงามๆแบบนี้นะครับเนาะ อ่าไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับไอ้ครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
สองแปดเจ็ดห้าครับ
สองแปดเจ็ดห้าว่าอ่ะจะไอ้จากบ้านไหนครับ
มาจากสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมินะครับพี่น้องครับอ่า
ประกาศหา
นะครับเด้อ
กุญแจรถนะครับ
นี่แหละครับพี่น้องก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งเอานะครับเนาะ สวยๆหนังหนาๆนี่แหละครับผม เดี๋ยวจะพายางไปเบิ่งไอ้ เอ่อโซนทางนี้นะครับพี่น้องครับ
มาติดต่อขอรับขึ้นในกุญแจไม้เลย
เนี่ย นี่จังลูกแบบนี้ไม่รู้ว่าของผู้ใดนะครับเด้อ
โตโยต้านะครับของรถโตโยต้า ลูกเดียวนะครับ
เดี๋ยวนะครับพี่น้องผมจะไปทางไหนต่อนะครับเนาะอ่านี่แหละบรรยากาศอ่าโซนวัวงามดูใต้กกซ้ำสานี่ครับพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวสิพาพี่พี่น้องยังเข้าไปเบิ่งอ่าโซนทางนี้เรื่อยๆครับผม เออเดี๋ยวเข้าไปดูโซนข้างในกันดีกว่าครับผม
รถโตโยต้านะครับที่พลเมืองดีเก็บได้เอามาฝากไว้กองด้วยการนะครับผู้ใดเป็นเจ้าของ
อ่า อ่านี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวเสีย ย่างเบิ่งบรรยากาศทางนี้นะครับเนาะ ไอ้จังของเขาตัวนี้ห้องเท่าไดครับนี่ เท่าไดก่อน หกสิบห้าเด้อครับพี่น้องเด้อล้นธรรมชาตินะครับเนาะเครื่องบดก็ มาหลายคือกันนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับถ้าใครอยากจะได้ตัวนี้ผสมไปครับนี่ อันนี้ทองว่างอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะพาเบิ่งส่วนหน้าอ่าดีๆครับพี่น้อง อ่านี่แหละครับถ้าผู้ใดมักแบบนี้เดี๋ยวเพิ่นห้องไว้หกสิบห้าเด้อครับพี่น้องอ่าเป็นวัวท้องว่างอยู่เด้อครับอ่าถ้าใครอยากจะได้ไปผสมนะครับพี่น้องเนาะหาพอดีๆใส่เอาครับผม อ่าอ่าฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์เก้าสาม สี่หนึ่งสอง สามสองสี่หกนะครับพี่น้องเด้ออ่านี่แหละครับผม อ่า นี่แหละครับในโซนของวัวงามนี่ก็ถือว่ามีงัวมาให้พี่ให้น้องได้เลือกชมอ่าหลาก หลากหลายนะครับเด้ออ่าครับผมนี่แหละครับผม อ่าถ้าใครสนใจตัวไหนก็เข้ามาเลือกเอาครับตลาดอ่านัดโคกระบือบ้านหันตำบลขออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเพิ่นก็เปิดทุกๆอ่าวันพุธนะครับพี่น้องครับอ่าเจอในคลิปนี้ในโซนงัวงามนี่ผมก็ขอจบอ่าคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามไว้แล้วกันว่า คลิปหน้าผมจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งอยู่อ่าตลาดใดนะครับพี่น้องครับก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามไว้แล้วกันนะครับเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ